เอาละครับ เราจะไปช่วยพ่อกันต่อกับสองพี่น้อง อ่าผจญภัยอยู่ในดินแดนอะไรสักอย่าง อี พี ที่แล้วพี่จับยักษ์ตัวนี้ได้ครับ แล้วก็ไปช่วย อ่ายักษ์ผู้หญิงคนนู้น แล้วนางก็หย่อนโซ่ลงมา let's go ไปจ้ะพี่ เอ่อ อึ๊บ ไปครับ ตามนางไป ขวาน้องซ้ายพี่โอเค อ่าพี่จำได้ อี พี ที่แล้วพี่เล่นเลยไปตรงเนี้ย ทำไมมาย้อนไกลจังก็ไม่รู้ อึ๊บ อ่าพี่เหยียบมาหน่อยโอเคพี่เกาะไว้ <laughs> โอเคตำแหน่งนี้ก็ได้ ฮึบ อืม จำได้ว่าไปทางนี้ ฮึบ โอเคซ้ายที let's go อ่า โอเคครับ อืมแล้วพี่ก็หลงอยู่ตรงนี้แต่พี่เดาว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆอึ๊บ โอเค ฮึบ รอบนี้น่าจะใช่ เราว่ามันมีสองล็อก ทำไมรอบนั้นพี่ถึงคิดไม่ออก ฮะ let's go เสียงยักษ์ตัวนั้นน่ากลัวว่ะ ขวาซ้ายพี่ไปก่อนฮึบน้องมาฮึบ ใช่ด้วย ฮ่าฮ่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมาก อันนี้ อี พี สี่ แล้วโดยเฉพาะคนที่ดูมาตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะ อ่าให้เข้าไปก่อนเนาะโอเค เหมือนนั่งบาดเจ็บด้วยตอนช่วยมาได้ใน อี พี ที่แล้วอ่ะ อ้าว คนนี้ที่ช่วยเราเดินทางมา เป็นแฟนกันเหรอ <laughs> สุดยอดบุญคุณนี้ ผมได้ทดแทนแล้วพี่ยักษ์ ผมบอกแล้วใช่ไหมผมพูดไว้แล้วใน อี พี ที่สองบุญคุณนี้ต้องทดแทน ฮ่า ตื่นใจเอ้ย วิ่งวิ่ง โอเค เอาล่ะตรงนี้เหมือนต้องใช้ลูกเล่นอะไรสักอย่าง ชี้ไปไหน โอเคเราจะลองคิดก่อนเลย โซ่นี้ขาดเหรอต้องให้หลอกล่อให้วิ่งให้โซ่ขาดหรือเปล่า เดี๋ยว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 พี่ดึงยกหน่อยมันคืออะไรเหรอ ไม่หลุด ต้องไปต่อเชือก ต่อโซ่โอเค น้องจะต้องเป็นฝ่ายล่อครับ อุ้ยเฝ้าไว้อย่างงี้จะไปยังไงอะ ฮึบฝั่งนี้โยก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  พี่ไปนู่น เฮ้ย ทางนี้ล่อยังไงอะไม่เห็นล่อได้ ทำไมตัวพี่ล่อไม่ได้ ทางนี้ แล้วถ้านั้นน้องจะต้องเป็นฝ่ายล่อ ทางนี้ เฮ้ยทางนี้ แหลกเว้ย มาดิก็มาดิพี่ยักษ์ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า นี่หลอกให้ชนโซ่แน่เลยอะ มุมมองไม่เอ้ยน้องขึ้นมาก่อนเอ้ยพี่ อือ ฮือ นี่นี่จะหลอกให้ชนโซ่ มาสิ อุ๊บ โอ้ยไม่พ้น แต่ได้เมื่อกี้โซ่แตก พี่ไปเอง ก็มาดิ ไม่วิ่งเหรอ ปังสมหน้าสมหน้า มุมมองต้องได้มุมมองต้องได้ ทางนี้เฮ้ย วู้ฮู้กิ้วกิ้ว ทางนี้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มุมมองต้องได้ก่อนเฮ้ยมาแล้วเอ้ยเรียบร้อยพี่วิ่งวิ่ง โอเค วู้ฮู้ แล้วก็ดึงให้ตกซะ ปึ๊บ ไม่จบจ้องเอาตัวน้องไปล่ออีกที มาดิ มาดิพี่ยักษ์ทางนี้ พี่เตรียมดึงเลยนะพี่นะ ฮึบ อ้ายดึงช้า โอ้น้อง น้องปิวเลย ดึงช้าจังโอ้โหชนโซ่ใหม่ ไม่มีปัญหา เอาตัวน้องนี่แหละตัวพี่คอยดึง ทางนี้จ้าพี่ยักษ์ จะดุไปไหนเนี่ย อึ๊บ สวย ทางนี้จ้า มุมมองไม่เห็นเลยโอเค เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ดี มา มาแล้วรอบนี้ไม่ต้องล่อเลยอุ๊บ พี่พี่เตรียมตัว standby พี่ โอเค เปิดไว้ได้ไหมมันจะผ่านไหมถ้าตกเปิดไว้เลยอะ เรียบร้อย ฮู้ ยังไงต่ออะ อึ๊บ ไม่ได้ ไปดีกว่าเกาะไว้งั้นเนี่ย เอ่อพี่ยักษ์อยู่ทางนี้ เหมือนยังไม่จบ หรือจบแล้ว ยังไม่จบ ไม่ตกว่ะ อย่าบอกนะต้องไปเหยียบให้เขาตกอ่ะมันมันมันไม่ดีอ่ะ โอ้ยจริงด้วย ต้องไปเขี่ยมือเขาโอ้โห ฉากนี้ไม่ดี ทำให้สองพี่น้องอ้าวตกไปเองนะ ตกไปเองนะไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยเกือบไปแล้ว โอเค อึ๊บ ไปจ้ะ อึ๊บ โอเค ตายไหมอะไม่ถึงกับตายหรอกมั้งแต่ก็สูงอยู่อะ จะไปที่นี่อะครับ
Peshomaru, Peshomaya.
แล้วเจอกันใหม่แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก เอาถามอีกแล้ว ขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขไปแล้ว ว้าว สวยนะ นี่คือพ่อครับ ยังนอนดิ้นอยู่เลยอ่ะยังทรมาน อุ้ยเป็นหนักด้วยอ่ะ กลับมาทันปะวะพ่อรอแป๊บนะ ไปไหนอ่ะนอนเฉยๆเหอะ โอเค ถ้างั้นทุกผลของการกระทำเราจะต้องรีบครับ ยิ่งรีบเท่าไหร่พ่อก็ยิ่งทรมานน้อยลง แต่เราไม่รู้สาเหตุเลยนะ ฉากแรกคือ อี พี แรกคือแม่จมน้ำปั๊บ ก็พี่ชายเรียกว่าพ่อป่วยก็พาพ่อไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าให้หาของอะไรมาสักอย่าง เพื่อที่จะรักษาโรคนี้โดยเฉพาะ พี่เดาว่าอาจจะเป็นสมุนไพร เฮ้ยอะไรอะ หมาป่า โอ้หลายตัวเลยเห็นตามันไหม พี่อยู่ใกล้ไฟไว้เฮ้ยอย่าไปไหนเหอะ โอ้โหได้เล่นว่ะ โนเตอร์โน นอนอีกจะเป็นอาหารหมาป่าเอาซะ โอเค let's go ครับ พี่จะไปต่อ ขอไฟด้วย เอ้ย ทำไมอะน้องหยิบไม่ได้ งั้นต้องอยู่หลังพี่เหรอ โอ้โห ฝากด้วยนะพี่ สุดยอด มาเด้ มาเด้ มาไอ้ <laughs> มาจริง <laughs> ขอโทษ ขอโทษพี่ โอ้ พี่โดนหมาขย้ำเลยแล้วทำยังไงอะชุบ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 อ๋อ ไปใกล้ๆแล้วขยับไปหน่อย ชุบ ถอยไป โอเค อย่าให้มันเข้าวงมาเด็ดขาด มีลูกเล่น ถอยไป เฮ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ ไป ชิว ชิว ไป ไป ยังจ้องอีก ไป ไม่กินหรอก ไปหาอะไรกินอย่างอื่นนน ไป ไปปะไปอยู่นะ แต่มันไม่ยอมเลยตัวนี้ ไป ไป ชิว ไปไหมเอ้ย อย่าไปใกล้มาก โอเค โห น่ากลัวจัดเลยอะ พี่ชอบเกมนี้ว่ะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นแล้วรู้สึกดี แล้วก็ลุ้นไป อู้โดนหัวน้อง แล้วก็ลุ้นไปด้วยว่าเราจะต้อง ไม่มีอะไรหลอนไปเองอันนี้ ไปหนู หนูมา อยู่ใกล้ๆกันไว้ นู่นข้างล่างเห็นตามันไหมน่ะ เฮ้ย หนูอยู่เฉย โอ้ย โอ้ยดูฉากดิ บ้าไปแล้ว มีคนผูกคอตายเพียบเลย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ป่าช้า ใช่ไหมจะสื่อความหมายว่านี่เป็นป่าช้าแน่ ไม่ยอมหรอกเว้ย โคตรสยองเลยว่ะตรงเนี้ย เปลี่ยนอารมณ์จากเจอยักษ์น่ารักน่ารักเลยนะครับ ไป ไม่แหลกหรอก ชิว เฮ้ยเอ้ยมา โอ้ใจหาย โอ้ยดูข้างบนหัวดิ เฮ้ยหนูอย่าเพิ่งเดินแซง โอ้โหสนุกว่ะ มาดิก็มาดิจะกินให้ได้ว่างั้นเถอะ ไป มาขู่ทำไมได้เสียงมันขู่ได้ครับ ไป พี่หมาป่าไม่ใช่วันนี้ ผมต้องช่วยพ่อผมก่อน คนยิ่งรีบๆอยู่ โอ้โห ปลาใส่หัวเลยได้ไหมหึ เอาไปสักหนึ่งโชะ ไล่ไป ข้างหน้ามีแสงสว่างแล้วครับ เหมือนจะปลอดภัยแล้ว ไป ไป บอกให้ไปไง ไปโอ้ ไปจ้ะ โอ้ยสุสานจริงด้วยป่าช้า เอาล่ะได้เวลาใช้หัวกันอีกแล้วเรา ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหนั่นคืออะไรกิโยตินมั้น่ะไม่ใช่ อืม ขวาได้ไหมอ่ะเหมือนจะล็อก อืมชี้ไปข้างหน้าด้วย เอาไงดีอ่ะ อืมเดี๋ยวก่อน โอเคถอยกลับมาหากุญแจครับ อ่าไอ้หนูวิ่งคนเดียวดีกว่าสองคนมันจะงงเอา เฮ้ยอย่าใช้เท้าอย่าใช้เท้า เหมือนไม่ให้เกียรติ เหมือนมีคนเปิดไฟมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยใจดีอะเปล่า ยังไงดีพี่ครับ ถามเลยพี่ โอเค ผมจะไปตรงนู้นนะครับ เปิดประตูให้ผมได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเป็นว่าลุงอยู่ได้ไงลุงหรือป้าแถวนี้มีแต่หมาป่ากับศพคนเนี่ย น่ากลัวกว่าอีกลุงเนี่ย ไม่อยู่ใกล้ดีกว่า โอ้แต่เปิดให้ว่ะ อย่างนั้นก็ต้องขอบคุณลุงเขาก่อนละ อืม ไปแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับไปดีกว่าไม่อยากอยู่ด้วยนาน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไฟไม่มีไฟ ชิบหายแล้วโอ้ย โดด โอ้ย ไปไปไป คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยน้องว่ายน้ำไม่ได้พี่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 เอาน้องก่อนพี่ พี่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  พี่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 น้องว่ายน้ำไม่เป็นโธ่ control ยากจัด <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้เลยใครซ้ายใครขวาโอ้โห โอ้ต้องมาขอเรียกลุงเขามาอีกโอ้โหเกรงใจไหมเนี่ย เอ่อน้องขวาพี่ซ้ายโอเค ลืมไม่ได้ครับช็อตนี้น้องว่ายน้ำไม่เป็น โอเคอย่าใช้ขานะ นี่ค่อยดีขึ้นหน่อย โอ้โหเมื่อกี้แล้วยังไงอะ เพราะว่าสีไฟเมื่อกี้ให้เกาะเหรอไม่น่าใช่ ผมจะไปที่เนี่ยครับ
When Hadi Ari
โอเค ขอบคุณมาก อ่า ยืมไฟ <laughs> ยืมไฟได้ไหม ไม่อยากโดด ยืมไฟไหมลุง ยืมโคมไฟหน่อย ลุงบอกกูตื่นมาเปิดประตูให้มึงก็กู มึงนี่แม่งตบกระบาลสักทีดีไหม <laughs> ไปแล้วลุง เดี๋ยวจะโดนลุงตบกระบาลเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ชอบเลยฉากนี้น่ากลัว สงสารด้วย น้อง กั้นหายใจลึกๆน้อง ฮึบ โอเค ขวาเป็นน้อง เกาะพี่ไว้หนู แค่นั้นเอง เดี๋ยวพี่พาไป มาเลย เกาะไว้หนู ดี เกาะไว้ เกาะไว้ พี่ก็จะตายเหมือนกันเนี่ย อู้หู อู้ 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 โอ้ย รอด รอด โอ้ โอ้ เอาวะ เดี๋ยวพี่ขอทดสอบไปก่อนครับ เผื่อมีอันตราย ทีละคน ทีละคน เผื่อไม้มันไม่รองรับสองคน โอเค ไปหนู นั่นมีเก้าอี้ด้วย เราไปนั่งชมบรรยากาศกันหน่อย น่าจะหลายอึกอยู่เมื่อกี้ทั้งพี่ทั้งน้องเลย อุ๊บ อ่า นั่งได้ไหม นั่งเพื่อดู checkpoint ต่อไปแน่ๆเลยใช่ไหมข้างล่างเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ตกไปตายแน่ ไม่ลงหรอก อันตรุย อันตรุยจุ้ย ทางนี้จ้ะ พี่ พี่ซ้าย โอเค ปึ๊บ ทางนี้ หวังว่าเราไม่ได้ลงมาจากทางนี้นะ เรามาจากทางนี้เลย อุ๊บ อุ๊บ น้อง โอเคพี่ อุ๊บ โอเค โอ้ย สับสนว่ะ อ่า นี่เข้าใจหน่อยละ ไป พี่ได้ถือคบไฟได้ไหมพี่ เอ้ย ไม่ต้องอ่ะ อันตราย ไม่มีมือจะถืออยู่แล้ว ให้พี่ไปก่อนนี่หนู อุ๊บ โอเค นี่ไปสองคนอาจจะหักได้ครับ อยากจะงอเลยเนี่ย ปึ๊บ ดีมาก <laughs> เดี๋ยวพี่เห็นแล้วล่ะว่ามันต้องไปยังไงอ่ะแต่มันจะยาวไป อี พี นี้ครับเอาเป็นว่าเราจะจบกันเท่านี้ครับ อี พี นี้บอกเลยสนุกมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณมากโดยเฉพาะคนที่ดูตั้งแต่ อี พี แรกเลยนะแล้วมันจะเข้าใจไปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี หน้าขอบคุณมากครับ